เอาอีกสักเรื่องหนึ่ง ความคืบหน้าเรื่องเรือดำน้ำ
นี่อันนี้ก็ต้องคุยค่ะคุณผู้ชมอะไรยังไงเราจะมาใช้เครื่องยนต์จีนไหนตอนแรกบอกเราไม่ยอมไงคะ
คือตามสัญญาบอกว่าต้องเป็นเครื่องเยอรมัน
ใช่
ตามที่คุยกันไว้
ค่ะ
แล้วก็จัดซื้อเป็นงบผูกพันลำแรก
ค่ะ
บังเอิญว่าเยอรมันเขาด้วยเงื่อนไขทางกฎหมายของเขา
ค่ะ
เขาขายให้จีนได้แต่เขาไม่อนุญาตให้จีนไปขายต่อ
อ้าวก็เรื่องอะไรเอาของเขาไปขายต่อแล้วเขาจะขายออกยังไงขายได้แต่เครื่องอะสิ
ประเด็นอยู่ตรงนี้ กองทัพเรือก็เลยก่อนหน้านี้ก็เลยขอว่าคุณไปคุยกับเขาก่อน
ไปเคลียร์มาเอามาให้ได้
ต้องการจะให้ได้เครื่องเยอรมัน
ค่ะ
ซึ่งเลื่อนมาหลายครั้งนะครับคือคล้ายๆให้โอกาสทางการจีนเนี่ย หลายครั้งแล้ว
ค่ะ
จนล่าสุดเนี่ยมันมาครบกำหนดอะว่าอะ
มาคุยกัน
ครั้งที่แล้วเนี่ยบอกว่าอย่างนี้เนี่ย
เดี๋ยวเราจะเคาะแล้วนะวันนี้
ปรากฏว่าพอทางเยอรมันมันอาจจะไม่ได้เนี่ย ควบคู่ขนานกันไปจีนเขาก็ส่งเครื่องยนต์ที่ชื่อว่า CHD 620 ซึ่งเป็นเครื่องที่จีน ผลิตเองฮะ
ค่ะ
ส่งรายละเอียดมาให้กองทัพเรือได้พิจารณา
ฮะ โอ้
ปรากฏว่าเสนาธิการทหารเรือได้พิจารณาร่วมกับกรมอู่ทหารเรือแล้ว
ค่ะ
ว่าน่าจะมีประโยชน์
อ๋อ
แต่ก็จะไปดูเรื่องรายละเอียดเรื่องสเปคอะไรต่างๆอีกครั้งหนึ่ง นะครับว่าจะดีกว่าเครื่องยนต์ของเยอรมัน MTU 396 หรือไม่
ทำไมต้องดูอ่ะคือไหนบอกไม่เอาของจีนไง
แนวโน้มอาจจะไม่ได้ของเยอรมันไง
พอรู้ว่าแนวโน้มไม่ได้เขาก็เลยบอกว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ยกเลิกสัญญานะอันนี้พลเรือเอกเถลิงศักดิ์นะคะเสนาธิการทหารเรือบอกไม่ได้ยกเลิกสัญญาซะหน่อย
ครับ
รวมไปถึงพลเรือโทปกครองก็บอกว่าอ้าวของเดิมที่ในสัญญาเขาเขียนไว้เขาไม่ได้เขียนว่าจะต้องเป็นเยอรมันเท่านั้นเขาเขียนว่าสามารถที่จะหาอุปกรณ์ที่ดีกว่าหรือเทียบเท่ามาทดแทนได้
นี่ไง
มันเปิดช่องให้เอาของประเทศอื่นได้เพราะฉะนั้นของจีนก็ได้อะสิ
เครื่อง CHD 620 ตอนนี้กำลังพิจารณาอยู่จะรู้ผลวันที่ 15 กันยายนถ้าไม่ผ่านตามเกณฑ์ก็จะไม่ขยายเวลาไป
สรุปก็คือรับไว้ทดลองถูกไหม
พิจารณาดูรายละเอียดสเปคของเครื่องยนต์
ค่ะ
แต่ก็เปิดช่องไว้ครับถ้าพิจารณาแล้วเห็นว่าสเปคเครื่องยนต์จีนนั้นดีก็จะให้จีนส่งตัวเครื่องยนต์มาทดสอบเพราะว่าของเดิมเขียนเอาไว้ว่าสามารถหาอุปกรณ์ที่ดีกว่าหรือเทียบเท่ามาทดแทนได้
โอ้โหแล้วเราจะได้เป็นชาติที่ใช้กับจีนคู่กัน
เนี่ยประเด็นอยู่ตรงนี้ครับว่า เครื่องยนต์เนี้ยยังไม่เคย ใช้กับประเทศอื่นๆถ้าจะใช้ก็จะมีไทย แล้วก็ศรีลังกา
แต่ว่าศรีลังกาเขา
กองทัพเรือกำลังพิจารณาอยู่ ว่าจะยอมไหม เอาเครื่องCSD 620 ของจีน ซึ่งเรื่องนี้ฝ่ายค้านก็จับจ้องอยู่จำได้ไหม
ก็ถามว่ามันยืดเยื้อมานานแค่ไหนมันนานมากแล้วค่ะคุณผู้ชมถ้าจะไปย้อนไทม์ไลน์เนี่ยเอาเป็นว่าเรื่องเครื่องยนต์ถูกพูดถึงกันแรงที่สุดช่วงต้นปีที่ผ่านมาจำได้ว่าคุณยุทธพงศ์ออกมาแฉใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ออกมาบอกว่าอุ้ยมีข่าวมาแล้วนะว่าสงสัยจะไม่ได้เครื่องยนต์อย่างที่อยากได้แล้วแหละตัวของคุณโจ้ยุทธพงศ์ค่ะสสเพื่อไทยบอกมาบอกว่าผู้ช่วยทูตทหารของเยอรมนีประจำประเทศไทย บอกว่าทางการจีนเนี่ยไม่ได้ประสานหรือว่าสอบถามทางเยอรมนีก่อนเลยแล้วก็อยู่ดีๆก็เอาเครื่องยนต์ MTU เนี่ยมาเสนอให้เราในฐานะส่วนหนึ่งของเรือดำน้ำของจีนจนมาลงน้ำระหว่างไทยจีนอะไรกันเรียบร้อยสรุปคือเราอาจจะไม่ได้นะนี่คือต้นปี65นะคะสงสัยจะไม่ได้ละเครื่องยนต์ MTU จากเยอรมันเนี่ยแหละปรากฏว่าขยับถัดจากนั้นมาหน่อยหนึ่งก็มาเป็นเดือนเมษา
ครับ
เราก็ตกลงกันแล้วว่าเดี๋ยวต้องเคลียร์กันให้ได้นะคะกองทัพเรือค่ะกับฝากฝั่งของผู้ผลิตทางจีนเนี่ย ก็เลื่อนที่จะคุยกันโดยบอกว่าเดี๋ยวเลื่อนไปพฤษภาแล้วกันนะติดโควิดที่จีนติดโควิดหนักโอเคเลื่อนไปจนถึงมิถุนายนค่ะมิถุนายนทรประกาศบอกว่าไม่เอายังไงก็จะต้องเอาของเยอรมันให้ได้เราจะยึดตามสัญญานี้แล้วก็เดี๋ยวนัดกันนะ60วันหลังจากนี้มานัดกันก็มาเป็นวันนี้ที่สุดท้ายเราก็ยอมรับการพิจารณาเครื่องยนต์จากจีนเอามาทดลองก่อน
ยังไม่ได้รับว่าจะซื้อนะ
พิจารณา
รับว่าจะพิจารณา
ในเงื่อนไขที่ว่าไม่ได้ยกเลิกสัญญาสักหน่อยและในสัญญาเขียนว่าต้องหาของที่ดีกว่าหรือทัดเทียมกันอันนั้นจะโอเค
ที่จริงโฆษกกองทัพเรือบอกว่าเครื่องยนต์ใหม่ที่จีนเสนอติดตั้งในเรือดำน้ำของไทยเนี่ยเดิม จีนก็ติดตั้ง MTU เหมือนกัน นะครับก็ตัวใหม่เนี่ยก็เป็นเครื่องยนต์ที่พัฒนามาจาก MTU นั่นแหละ ของเยอรมันนะ MTU นี่ของเยอรมัน
ค่ะ
ตัวใหม่เนี้ย ก็พัฒนามาจาก MTU แล้วจีนก็มีแผนในการติดตั้งในเรือดำน้ำของจีนเองอยู่แล้ว
จีนมีแผน
ใช่ แล้วสุดท้าย โฆษกกองทัพเรือก็ยืนยันว่ากองทัพเรือไม่ประมาทเรื่องเครื่องยนต์นะเพราะว่าเป็นเรื่องชีวิตของกำลังพลจะไม่เสี่ยงเนื่องจากอันตรายก็จะต้องพิจารณาให้ดีที่สุดให้รอบคอบยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า ไม่มีใบสั่ง แต่ก็อย่างที่บอกเนี่ยครับ ก็ยังแจ้งความต้องการไปนะว่าของเยอรมัน MTU 396 ตามข้อตกลงเดิม
ค่ะ
เพราะว่าCSD 620 ที่เสนอมาเนี่ยไม่เคยมีการใช้ ในเรือดำน้ำของประเทศใดมาก่อนอันนี้คือ 9 มิถุนายน
ที่พูดไว้ไงว่ายังไงก็จะต้องเอาของเยอรมันใช่ไหมแต่พอวันนี้มันไม่ใช่แล้วไง
ครับ ก็พิจารณา
ต้องดีกว่า
ใหม่
หรือต้องดีเท่ากัน
ต้องดีกว่าเดิม
ในโจทย์นี้นะคะก็ขอให้เป็นอย่างนี้ด้วยเพราะเราก็ชอบของดีอยู่แล้ว
ครับ
เนาะ